ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ DeWalt ไม่ได้รีวิว DeWalt มานานมากแล้ว <laughs> เป็นซีรีส์ XR Brushless นะครับ ชื่อรุ่น DCD805 เป็น Hammer Drill นะครับ ก็คือเป็นสว่านกระแทก ตัวนี้เป็นลักษณะของสว่านตัวเล็กนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็นเลข8เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมรีวิวช้าไปหรือเปล่านะ ผมอาจจะเป็นคนรีวิวคนสุดท้ายในโลกก็ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะ เพราะมันออกมาพอสมควรแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับความแรงนะ ตัวเล็กขนาดนี้นะ แต่อยู่ที่ 90 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดของเขานะครับ ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ใส่ดอกได้ตั้งแต่ 1.5 นะครับ ถึง 13 มิลนะ 1.5 เลยนะ ถือว่าเล็กมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยดอกเนี่ยเขาจะใส่เล็กสุดก็ประมาณสัก 3 มิลอะไรประมาณนี้นี่ซัด 1.5 เลยถือว่าโอเค แล้วก็ความเร็วรอบนะครับที่เบอร์1นะอยู่ที่0ถึง650 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็เบอร์2นะครับ0ถึง 2,000 รอบต่อนาที ส่วนความเร็วในการกระแทกนะครับ เบอร์1อยู่ที่0ถึง 11,050 เบอร์2อยู่ที่0ถึง 34,000 ครั้งต่อนาที เร็วเหมือนกับพวกสว่านลอตเตอรี่เลยนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ เร็วมากๆนะครับ ทั้งเจาะทั้งกระแทกนะครับเขาก็บอกไว้นะครับ มีไฟ LED ให้ 3 ตำแหน่ง 3 โหมด ไฟความสว่างนะครับอยู่ที่ 70 ลูเมน แล้วก็มีตัวแม่เหล็กนะครับสำหรับติดพวกดอกไขควงได้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.34 กิโล ดูจากสเปคที่ให้มานี่ 4 ช่อง 8 ช่องนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ว่าครบเครื่องนะครับในขนาดตัวเล็กเท่านี้เองนะครับ แกะเลยอยากเห็นแล้วอ้อตัวนี้นะครับสามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ได้ที่ QR code นี่เลยนะครับ คุณสามารถนะลงทะเบียนได้เลยนะเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อไปก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ รับประกันให้เรียบร้อย มีคู่มือการใช้งานนะครับ2รุ่นเลยนะ DCD 800 กับ DCD 805 นะครับ เหมือนจะเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะครับ อ้วนพอสมควรเพราะว่าเป็นมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้นะมันก็จะมีขนาดสั้นแต่ว่าตัวมันจะใหญ่นะครับ เพื่อกำลังมันจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีของแถมนะครับ เป็นตัวคล้องเข็มขัดนะครับแบบนี้ นะแล้วก็ตัวแม่เหล็กเอาไว้ติดพวกดอกไขควงอะไรพวกนี้ ตัวนี้เป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับบลูทูธหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็ฝาใส่เข้าไปนะครับ ก็รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟสามารถปรับได้ไหมนี่ มันจะเป็นไฟฉายอยู่แล้วเนี่ย1 2 3 ระดับนะครับ ที่ก็บอก3 position อยู่ที่ว่าไอ้ดอกสว่านดอกไขควงเรามันยาวขนาดไหนนะครับ ให้ไฟตัวนี้มันยิงเท่ากับพื้นที่ที่เราจะเจาะนะครับ เพราะบางทีดอกสั้นดอกยาวนะไฟมันก็จะยิงไม่ตรงกันถูกไหม คิดมาเยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลักษณะของไฟ คือเขาใส่ใจเรื่องไฟมากเลยนะ นี่ไม่ใช่ความแรงเครื่องหรืออะไรนะ ความแรงเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่คือไฟอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ดูดีไซน์นะครับเขาจะ พอมันเป็นลักษณะคือเครื่องตัวแน่นๆเล็กๆกลมๆอย่างเงี้ยมันจะดีไซน์ได้แบบฟิตแล้วก็สวยมากตัว grip นะก็เหมือนกับตัว brushless ตัวอื่นของทาง DeWalt นะครับจะมีลวดลงลวดลายนะครับตรงนี้ก็ยังย้ำว่าเป็น brushless ปุ่มนะครับเดินหน้าถอยหลังข้างหลังเขียนว่า brushless motor แล้วก็ด้านข้างนะเป็นดีไซน์หัวจับนะครับเป็นเหล็กตรงนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นโลหะแล้วก็เซาะร่องเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับปากจับเล็กมากนะครับ 1.5 มิลนะครับแล้วก็ใหญ่สุดอยู่ที่13 มิลเลย นะครับสบายๆตัวนี้ ตัวปรับโหมดนะครับจะมีโหมดเจาะโหมดกระแทกแล้วก็โหมดไขก็จะเป็นตัวเลขไปเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลขก็จะเป็นการโหมดไข นะครับตัวล็อกนี่ค่อนข้าง <laughs> ชัดเจนมากนะทีนี้มันจะจบมาที่1นะครับถ้าเกิดคุณจะเจาะคุณต้องบิดไปก่อนนะบิดไป15ก่อนนะครับ ถ้าไป15คุณถึงจะเลื่อนไปที่โหมดเจาะได้แบบนี้แล้วก็เลื่อนไปที่โหมดกระแทกแบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นความเร็วรอบนะครับเบอร์1เบอร์2แล้วก็จะปรับในเรื่องของความเร็วในการกระแทกด้วยนะครับเบอร์1เบอร์2นี้อ่ะเดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่นะครับผมใส่กับตัว power stack นะน้ำหนักเบามากตัวนี้จับกี่ทีก็ยังไม่คุ้นนะด้วยความเบาของมันนะครับแล้วก็เล็กใส่เข้าไป ปึ๊บดูดีมากคือมันเป็นซีรีส์สำหรับตัวเล็กใช่ไหมสว่านตัวเล็กถ้าแบตตัวใหญ่มันก็จะไม่เข้าอันนี้พอแบตเป็นตัวเล็กปุ๊บมันจะเข้ากันมากเลยนะครับลองกดดูนะครับเดี๋ยวลองไฟดูก่อนนะครับอันนี้คือปิดริมสุดนี่คือปิดนะกดยังไงก็ไม่ติดนะครับพออันกลางปุ๊บเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันริมสุดปุ๊บมันก็จะแรงขึ้นแบบนี้สว่างโคตร <laughs> เบอร์แรงสุดนี่คือสว่างมากคือเดินป่าได้เลยแหละไฟเนี่ยตัวไฟนะครับถ้าเราเปิดอยู่ที่ตัวกลางนะเวลาเรากดมันถึงจะติดนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับกดแล้วมันจะติดแล้วก็ค้างอยู่ประมาณสัก10หรือ15วินาทีมันก็จะดับนี่คือตัวกลางถ้าปิดก็คือเลื่อนมาทางซ้ายนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวาสุดนะครับมันจะติดเลย แบบนี้ติดแล้วติดเลยนะครับแล้วเขาเขียนไว้ว่า20นาทีคือมันสามารถติดอย่างเงี้ยค้างอย่างเงี้ยได้20นาทีเลยนะครับแล้วมันจะดับนะครับหมายความว่านอกจากตัวมันเองเนี่ยจะใช้สำหรับในการเป็นสว่านแล้วมันยังสามารถเป็นไฟฉายได้ด้วยเป็นไฟฉายได้เลยนะอย่างเช่นในกรณีคุณกำลังทำด้วยเครื่องมืออื่นอยู่คุณก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปส่องสว่างให้ในการทำงานได้อันนี้คือข้อดีมากๆนะสำหรับ option ของเจ้าตัวนี้แต่ปกติเราก็ไว้ที่ตรงกลางนะเวลาใช้งานเราถึงจะนะมันถึงจะติดอย่างนี้นะครับก็จะไม่เปลืองแบตคือไหนๆเขามีระบบไฟมาแล้วก็ทำเป็น option เสริมขึ้นมาก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับแล้วดูความแรงนะครับนี่เบอร์2นะครับ แรงมาก อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับ โอเคนะครับอันนี้ไม้ยางพาราก็เริ่มด้วยไม้เนี่ยแข็งไปเลยนะครับผมจะลองยิงกับสกรูขนาดเล็กมาตัวนี้ประมาณสัก1เซน1ส่วน4นิ้วไม่ได้ตัวใหญ่มากแล้วก็ผมใช้กับดอกไขควงนะที่เป็นแม่เหล็กตัวนี้ของ DeWalt นะครับผมจะปรับไปที่โหมดไขนะครับเอาสักเบอร์เล็กๆก่อนเบอร์3นะปรับไปที่ประมาณเบอร์3นะครับเราลองไขดูซิว่า สกรูขนาดนี้นะครับกับการปรับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่เบอร์ 3 จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปตอนนี้มันเป็นแม่เหล็กนะครับเห็นไหมครับมันจะดูดติดเลย1 2 3โอ้เบอร์ 3 ยังเข้าแบบสบายๆเลยผมเปลี่ยนเป็นดอก 3 นิ้วนะครับดูซิว่าเบอร์ 3 นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ1 2 3พอดีเสมอเลยนะเสมอกับตัวไม้เลยก็แสดงว่าแรงบิดค่อนข้างสูงนะ ผมปรับไปที่เบอร์ 1 เลยนะครับดูซิว่าแรงบิดมันจะขนาดไหนนะครับ เบอร์ 1ไม่สุดนะยังเหลืออีกหน่อยนึงเบอร์ 1ก็ยังแรงอยู่นะครับหรือว่าไม้ตัวนี้มันอ่อนเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองไขจากตรงนี้เข้าไปที่เบอร์ 1นะครับ เริ่มมีอาการติดแล้วเริ่มมีอาการติดเอา3 นิ้วนะครับยิงจากด้านข้างนี้เข้าไปนะครับ1 2 3คือระบบคลัตช์ของเขายังแรงอยู่เลยนะครับยังแรงอยู่มากๆทีนี้ผมจะลองใช้กับสกรูตัวนี้ตัวความหนาของเกลียวเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-7 มิล ลูกบล็อกเบอร์ 13 ในการไขนะครับลองดูผมจะปรับเบอร์ 1 เลยนะ ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับไปนะครับเบอร์ 1นะ1 2 3เบอร์ 1ไม่ไปเลยนะครับ ไม่ขยับเลยผมปรับไปสักเบอร์ 3เบอร์ 3ก็ไม่ลงแล้วผมปรับไปที่เบอร์ 10เลย เนี่ยเบอร์ 10ก็ยังลงแบบคลัชทำงานอยู่ นะครับยังไขลงได้นะแต่ว่ามันคลัชทำงานแล้วผมปรับไปที่สักเบอร์ 13จะเอียงหน่อยนะไม่เป็นไรนะ1 2 3เรียบร้อย นะครับแล้วก็มาคลัชตรงนี้นะครับสว่านตัวนี้นะเหมาะกับการเจาะหรือการไขอะไรที่มันต้องใช้แรงบิดสูงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกสกรูธรรมดาหรืออะไรเงี้ยก็ใช้เบอร์ 1ได้เลยเจาะพวกไม้เนื้ออ่อนเนี่ยใช้เบอร์ 1ได้เลยแต่ถ้าเนี่ยเจอสกรูตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเจาะได้เห็นไหมครับไม้เนื้อแข็งนะสบายๆเลยนะครับ แรง 90 นิวตันเมตรนะครับมันได้อยู่แล้วเดี๋ยวไปลองเจาะกันดูครับไป โอเคโหมดเจาะนี้ผมจะเริ่มจากการเจาะไม้แล้วก็เราจะใช้ดอกตัวนี้ไปเลยเจาะไม้ขนาด 25 มิลผมปรับไปที่ โหมดเจาะพอโหมดเจาะตัวนี้คลัตช์ไม่ทำงานแล้วนะครับก็คือเจาะเต็มเหนียวเลยนี่เป็นไม้สนหนาประมาณเกือบนิ้วนะครับผมปรับไปที่เบอร์ 2 ก่อนนะเพราะเบอร์ 2เนี่ยจะแรงบิดน้อยกว่านะดูซิว่าเบอร์ 2เนี่ยแรงบิดจะเอาอยู่ไหมไป1 2 3 <laughs> ตกใจ นี่เบอร์2นะครับ ดูดิ เห็นไหมเห็นตอนต้นที่มันลงมาไหมโอ้โหมันลงแบบพรวดเลยว่ะไม่ใช้เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งซึ่งมัน torque มันแรงกว่านะครับนี่ไม่ต้องใช้เบอร์หนึ่งเลยเบอร์สองนี่ได้งานด้วยแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมอันนี้อีกทีหนึ่ง ดูดิเห็นไหม โอ้โหอันนี้ไม้ยางนะครับตัวที่เรายิงสกรูเมื่อกี้ไม้เนื้อแข็งนะครับเบอร์สองนะลองดูมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ1 2 3ก็ยังสบายไม้มีแตกบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ความเป็นเนื้อแข็งมันก็ยังยิงได้นะครับโคตรแรงเดี๋ยวให้ดูรูหนาอยู่เด้อนี่ไม้หนาขนาดนี้เลยกลิ่นไม้ออกเลยนะครับสบายๆแล้วเรียบแป้เลยข้างในโอเคนะครับความแรงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแรงบิดดีมาก เดี๋ยวไปลองเจาะเหล็กดูครับไป อันนี้เป็นเหล็กขนาด6มิลแล้วผมจะใช้ดอกสว่านของ DeWalt ครับตัวนี้ที่เป็น Pilot Point นะครับตัวนี้ขนาด1/4 นิ้วความเร็วเบอร์2เลยนะ ไป1 2 3ผมเอาเหล็กยันไว้หน่อยเดี๋ยวมันหล่นนะครับพอดีว่าตัวเหล็กมันไม่ได้ฉากในการหนีบนะครับอ่ะโอเคเจาะต่อนะครับ1 2 3เห็นไหมขี้เลื่อยออกแบบพรวดๆเลยนะครับ ผมจะไม่กดหนักมากนะผมกลัวสว่านมันลงไปกระแทกแล้วมันหักนะครับ นี่ใกล้ใกล้ทะลุแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับเรียบร้อยคือเจาะง่ายมากตัวเมื่อกี้ขึ้นเศษ1/4นะครับตัวนี้คือเศษ1/2นะครับคือครึ่งนิ้วนะครับเจาะต่อไปนะครับผมปรับไปที่เบอร์1พอผมไม่อยากได้รอบที่มันเร็วเกินไปนะครับ1 2 3หยอดน้ำมันนิดนึงนะรักษาดอก ควันขึ้นละ ใกล้ทะลุแล้วนะครับผมจะค่อยๆนะ เรียบร้อยเพราะว่าถ้าแรงไปมันจะบิดมือผมนะครับเห็นไหมครับทะลุเรียบร้อยโอเคนะไปเจาะปูนกันครับ มาอีกแล้วครับที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ที่เก่าเวลาใหม่ test เจาะปูนก็ต้อง test กับตัวนี้นะครับ มันจะได้แรงจริง ผมใช้โหมดเจาะนะครับ แล้วก็ปรับไปที่เบอร์ 2 เลย คือแรงเร็วสุดของเขาเลย ปูนตัวนี้หนานี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ความหนาที่สำคัญไม่มีอิฐนะครับ มีแค่หินกับทรายแล้วก็ปูนเท่านั้นเอง ดอกเบอร์ 10 นะครับ ดอกเจาะปูนเบอร์ 10 นะครับ ดอกยี่ห้อธรรมดาเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ตรงกลางไม่รู้ติดอะไรนะครับ น่าจะเป็นหินแบบก้อนใหญ่มากนะครับ ต้องโยกโยกนิดนึงนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ความเร็วในการกระแทกเร็วมากนะครับ รู้สึกได้เลยที่มือนะครับ มันเร็วแบบเร็วแบบละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ดอกธรรมดาเลยนะ ดอกแบบยี่ห้อธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ เจาะได้นะครับ หนาขนาดนี้ นะครับ เหนื่อยเลย <laughs> ไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะ เจ้าตัว DCD805 ตัวนี้นะครับไล่มาตั้งแต่ข้างล่างเลยแล้วกัน เริ่มแรกนะครับ ใช้กับ Power Stack ได้ ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ประหยัดเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกอย่างดีขึ้นหมดนะครับ ใช้กับ Power Stack มีตัวแม่เหล็กนะครับ ติดไขควง ดอกสว่านอะไรเงี้ยเก็บตรงนี้ได้หมด ด้านนี้นะครับ มีที่ห้อยกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็มีตัว Connect ตัวนี้นะใช้กับเครื่องมืออุปกรณ์เสริมของตัว DeWalt นะครับ ส่งสัญญาณ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของตัวนี้ก็คือไฟฉายผมเรียกว่าไฟฉายเลยนะ เพราะว่ามันสามารถทำเป็นไฟฉายได้เลยนะครับ มี 3 ระดับนะครับ ไม่ว่าคุณจะปิด เมื่อกี้เจาะปูนผมก็ปิดนะครับ เพราะว่าเป็นกลางวันไม่ต้องเปิด ประหยัดไฟไปด้วยนะ แล้วถ้าเกิดเราจะใช้งานเราก็เปิดตรงกลาง เวลาเราเจาะอะไรมันก็จะติดแบบนี้ หรือถ้าเราอยากจะใช้เป็นไฟฉายเลย ก็เปิดไปที่ริมสุด อย่างเงี้ยก็ส่องสว่างได้ถึง 20 นาทีนะครับ สบายๆนะครับ แล้วมันก็จะตัดนะ อาจจะ save หลอดหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะ ที่สว่านส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมีกัน แล้วก็ปรับเงยปรับอะไรได้หลายระดับนะครับ เจ๋งมาก ด้านบนนะครับ ขนาดนะ ขนาดที่มันสั้นนะครับ ก็ทำให้ตัวมันรู้สึกเท่ขึ้นเยอะเลยนะ สั้นแล้วก็การออกแบบดีมาก ตัว torque ตัวคลัตช์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ถึง 15 ระดับ โดยที่ไขสกรูตัวใหญ่เมื่อกี้นะครับ ก็ใช้แค่เบอร์ 13 เท่านั้นเอง ลงไปบนไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับ สกรูตัวใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นพวกสกรูตัวเล็กๆเนี่ยใช้เบอร์ 1 เบอร์ 2 สบายๆ หมดเจาะก็เจาะด้วยความเร็วรอบสูงๆก็ยังเจาะได้ ความเร็วในการกระแทกนะครับ อย่างตอนกระแทกปูนเนี่ยผมจะรู้สึกได้เลยว่า ความเร็วในการกระแทกเนี่ยมันสูงมากนะครับเวลาผมเอามือกดอย่างเงี้ยความเร็วที่มันสะท้านขึ้นมาจะรู้สึกว่ามันถี่มากปุ๊บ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 ถี่มากๆเลยนะครับแล้วก็มันจะมีบางช่วงที่เจอเหมือนได้เจอก้อนหินหรืออะไรสักอย่างที่แบบแข็งมากๆนะครับมันก็จะสะท้อนมารู้สึกได้เลยว่าความเร็วในการกระแทกนี่แรงมาก พอติดนิดนึงก็ควงควงหน่อยนะครับให้มันมีพื้นที่ในการกระแทกนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็กระแทกต่อได้นะจนทะลุนะครับถือว่าดีมากๆนะครับแบตก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยเสริมนะครับเพราะฉะนั้นแบต Power Stack ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเหมือนเป็นพลังเสริมให้กับตัวสว่านตัวนี้นะครับแรงเข้าไปอีก ตัวจับดอกนะครับจับได้ตั้งแต่ 1.5 นะครับจนถึง 13 นะครับตัวนี้ก็จับได้เล็กสุดถึงใหญ่สุดเลย เท่าที่มันจะจับได้แล้วสำหรับสว่านทั่วไป ก็ครบเครื่องครบเครื่องจริงตัวนี้นะครับส่วนลิงก์ของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองไปดูราคาดูได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้น่าสนใจมากนะครับก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว DCD805 นะครับตัวนี้เป็นสว่านกระแทกสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครบเครื่องนะครบเครื่องจริงตัวนี้บ๊ายบาย